ทักษิณมีเหมืองเพชรค่ะ มีเหมืองอยู่ต่างประเทศจำนวนมากค่ะ เรียกได้ว่าเพิ่งจะฉลองวันสำคัญไปมันๆนะคะสำหรับอดีตผู้นำไทยอย่างทักษิณชินวัตร หากใครติดตามบุตรสาวเองเนี่ยก็มักจะได้เห็นโมเมนต์ของครอบครัวนี้เสมอ อย่างก่อนหน้านี้เองคุณอุ๊งอิ๊งก็พาน้องทิทานไปหาคุณตาโทนี่ไกลถึงต่างแดนที่ดูไบค่ะ แน่นอนว่าเวลาหลานมาทั้งทีเนี่ยคุณทักษิณเองก็ต้องพาเที่ยวอยู่แล้ว ล่าสุดมีแฟนคลับตาดีมองไปเห็นภาพที่อุ๊งอิ๊งโพสต์คู่กับคุณพ่อ พร้อมใส่นาฬิกาหรูทำให้หลายคนต้องไปสืบว่ามูลค่าที่ใส่นั้นประมาณเท่าไหร่ค่ะ ก็บอกคร่าวๆเลยนะคะว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยเกือบ10หลักค่ะ ตัวเรือนล้อมไปด้วยเพชรแกะสลักมืออย่างสวยงาม คนที่ทำให้จะต้องมีทักษะฝีมือที่หาไม่ได้ง่ายๆ แถมยังมีกิจการเหมืองทองอยู่หลายแห่งพร้อมคงคอนเซปต์จะต้องทำอะไรที่ออกมาแล้วดีและเป็นประโยชน์ทำแล้วมีสิ่งตอบแทนกลับมา เป็นอีกคนที่มองไปไกลถึงอนาคตเลยละค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ทางทีมงานได้นำมาฝากกันค่ะ